โอ้ยอ่ะ
เขาบอกสามร้อยเมตรแต่คนเดินลงมาบอกไม่ใช่สามร้อยเมตร
เกินค่ะ
ยังไงดี แต่เราก็ต้องเดินอ่ะ เราจะต้องพา เพื่อนๆมาเที่ยวให้ได้อ่ะ เที่ยวชมอ่ะคนไม่มีโอกาสได้มาเราก็ต้องพามา ช่วงแรกจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยว จะเข้าไปถ่าย ข้างในให้
อ่าได้ครับ ก็เวลาเรากลับมาเราก็พาคนอื่นกลับมาด้วยก็เหมือนแชร์บุญกันนะครับ ก็เหมือนพา พาคนอื่นมาเนี่ยเราก็ได้บุญไปด้วยครับ
ค่ะ
ก็เหมือนคนที่เขาขอได้เขาก็ไปเล่าให้คนอื่นฟัง
เขาก็มากันใช่ไหมคะ
แล้ว อ่าใช่ครับ คนเขาถึงได้มากันเยอะ
นี่เขามาแก้บนใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้ย
โอ้
อ่า
จะล้ม
มาไวจังเลยค่ะ ไปไปนาคาย่างเหรอ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ อะไรที่อะไรที่ต้องขึ้นเขาลงห้วยไม่เอาเหนื่อย
เยอะไหม
ถึงแล้วเหรอคะ
ครับครับ นี่เราเข้าไปอย่างครับ เราเข้าไปแล้ว อ่ะชุด ชุดผมป่ะ อ่ะเรายกมือแล้วลงเลยนะครับ มือผมผม
ลองลื่นนะเจี๊ยบเดินดีๆ
พี่อธิษฐานก่อนขอเข้าบอกพี่ฝันด้วย เพื่อนบอกเมื่อกี้นี้
อ๋อปูขอเข้าเลยเด้อขออนุญาต
ยกมือไหว้สาธุแล้วก็เข้าค่ะ
ปู
คือผมมาไม่ทัน
ขออนุญาตเข้าเลยเด้อ
จะให้รอก่อนเพราะข้างในเขา ออกไม่หมด แล้วเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราให้รอก่อน มาไม่ทัน
ไม่ควร
ฮะ อ่ะกระชาร์จแบตอยู่ไง อ่ะนี่นะครับคือรูปหน้าปู่นะฮะเห็นไหม
ก่อนก่อนเข้าขออนุญาตเข้ามาไงครับ
ค่ะ
เนี่ยครับเห็นไหม
นะ
เดี๋ยวเราออกมาเนี่ยเรา
ไหนหน้าปู่
ตอนขาออกนะเราถ่ายรูปย้อนส่องเอ่อย้อนย้อนแสง
ขึ้นมาข้างบนนี้
นะเนี่ยให้ยืนตรงนี้
หน้าปู่ไหนหน้าปู่
นี่นี่นี่
นี่ครับนี่ครับคือหน้าปู่ครับนี่ครับ
อ๋อ
อ๋ออ๋อเป็นหน้าเป็นตาเป็นหน้าเป็นตาเป็นปาก
นะฮะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เปิดแฟลชเลยนะครับ
อ่า เดี๋ยวอัดอีกทีหนึ่ง
หมดยัง
เอ่ออัดดูทีหนึ่งนี่
หมดแล้วนะ
เดินเข้ามาในถ้ำเด้อ นี่นี่นี่
เขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ปล่อยให้ขึ้นมาวะ
ก่อนที่จะเข้าถ้ำขอก่อนขออนุญาตเข้านะครับ
อ่ะก็ปล่อยไง
อุ้ยเย็นจังเลย
อ่ะเข้ามาเราอยู่เราจะเห็น
โอ้เย็น
อ่านะครับเราจะเห็นเมืองบาดาลนะฮะเราจะเห็นคราบน้ำเห็นไหมครับ
อุ๊ยอุ๊ยค่ะ
แห้งระวังระวัง
ทั้งสองฝั่งนะครับเห็นไหมครับ
ระวัง
อ๋อค่ะ อย่า
นะครับเราจะเห็นคราบน้ำนะครับนะ
เปิดไฟฉายหน่อยนะคะ มันจะเดินไม่ได้เนาะ โอเค อู้เย็นมากเลย โหผิดกับข้างนอกลิบลิ่วเลย
นะครับ องค์ที่สองนะครับปู่ฤาษีตาไฟนะครับ องค์ที่สามนะครับพระนาคปกหรือพระองค์จักรพรรดินะครับ นะ ตรงนี้ครับมาเปิดรับกันนะครับนะครับจากเอาแสงของเทพทีนะครับ
มองไม่เห็นทางอุ้ย
ครับเดินดีๆนะครับ ครับนี่ครับ พระพุทธโสธรนะฮะ องค์นี้นะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับปู่ฤาษีตาไฟนะครับองค์นี้นะครับ
โอ้ ติดไฟ
องค์ที่สามนะครับ พระนาคปกหรือพระองค์จักรพรรดินะครับองค์นี้เพิ่งอัญเชิญมาเมื่อวันที่หนึ่งมกรานี้นะครับ เห็นไหมเรามาเปิดซับกันนะครับเอาแบงค์มาเสียบที่ลิ้นนะครับ
อ๋อสุดถ้ำแค่นี้เหรออุ้ย
วิ่งวิ่งเดินดีๆนะครับ
ล้มขอล้ม
สุดถ้ำแค่นี้เหรอ
อุ๊ย โอ้ตกใจหมดนึกว่าใคร
อ๋อมีไอหมามาเฝ้าเลย
เออ
อ่ามาเฝ้าถ้ำ
อ่าครับ อ่าพี่มามาดูนี่เลยครับ
อ๋อเป็นคราบน้ำจริง
ครับ
นี่ครับ
อันนี้คือ
เห็นไหมครับเราจะเห็นเสียนเป็นหน้า
ๆอ๋อค่ะ
ปู่ป่ะ
อ๋ออันนี้เสียนปูเสียนหน้าปู
ได้ไหม ตรงนี้เราจะเห็นไม่มีน้ำนะครับถ้าถ่ายรูปนะเราจะเห็น ให้ปิดไฟทุกคนนะครับเปิดเป็นไฟแฟลชนะฮะเราจะเห็นเป็น มีน้ำอยู่ในสระน้ำ
ปิดแฟลชเราค่อยถ่าย
ครับให้เปิดแฟลชนะฮะ
อ๋อเปิดแฟลช
อ่าให้ปิดไฟฉาย เปิดแฟลชไป
อ่า
ครับ
เขาบอกว่า ไม่ได้
เอาพี่เปิดเปิดเป็นวิดีโอใช่ป่ะ
อ่ะอ่ะ วิดีโอวิดีโอครับ
อ่า
เขาบอกว่าตรงนี้พี่ถ่ายไฟให้หน่อย ตรงนี้เขาบอกว่ามันแห้งนะตรงนี้
อ่า
ตรงเนี้ยมันแห้ง แต่
ได้ไหมครับเราจะ
ตรงนี้มัน ตรงนี้มันแห้งเห็นไหมแห้ง
นี่ครับ นะว่าไม่มีน้ำนะฮะถ้าถ่ายรูปนะเราจะเห็นมีน้ำนะครับ
ไม่มีน้ำ แต่เวลาถ่ายรูปเปิดแฟลชเอาไว้แล้วถ่าย
อ่า
รูปออกมาจะมีน้ำเขาบอกให้ทดสอบเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ
อ่าครับ
ปิดก่อน โอเค โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปอ่ะ โอเคเอาเปิดแฟลชใช่ไหมครับ ปิด
<laughs> จะบอกว่าไม่ได้เด้อ
เดี๋ยวเอาไฟไฟ
ใส่เคปอะครับ ใส่เคปอะ
เดี๋ยวก่อนนะ เอาเลย
อ่ะ
เดี๋ยวปิดปิดไฟปิดใครเอาไฟส่ง
ลองปิดไฟก่อนนะครับ
ปิดไฟก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดู อ่า
นะครับ
อีกทีนึงเอาใครเปิดไฟ ตั้งค่าต้องถ่ายแวบเลยเดี๋ยวตั้งค่า ค่า
เราจะเห็นมีภาพน้ำ แต่เรามองตรงนี้มันจะไม่เห็นตรงนี้นะ ก็เหมือนเนี่ยเราเข้ามาเนี่ยเราที่เห็นคราบน้ำใช่ปะ